ไปแล้ว อะไรนะพยายามมองเขาต่อเลย <laughs> เจ้าของมันไปไหนล่ะเจ้าของมองนะ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เต๋าสตอรี่ Channel นะครับผม คือ หลายคนก็คนที่ติดตามอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า ผมทำอาชีพอะไรนะครับ ก็คือ ผมอยากจะนำเสนอ มุมมอง ในด้านของ อาชีพ ของผมนะครับ ก็คือ โฟร์แมน งานก่อสร้างนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็น สังกะสีคู่ใจ สังกะสีคู่ใจนี่ต้องเปิดเพลงเต้นแล้วมั้งเนี่ย ก็ หลังจากนี้ก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็น ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ อาชีพผมบ้าง นะครับ อยากนำเสนอใน ด้านอาชีพมุมมองว่าผมทำงานยังไง โฟร์แมน แล้วก็ต้องมีลูกน้องที่เป็นคนงานก่อสร้างชาวต่างด้าวนะครับ ที่เขามาทำงาน ก่อสร้างในเมืองไทย แต่ละวัน ในการทำงานเขา ทำอะไรบ้างใช้ชีวิตอยู่ยังไง เพื่อความอยู่รอดบางวันไม่มีงานพวกเขาเหล่านี้ทำอะไรนะครับ ผม อยากจะนำเสนอว่า คนงาน พวก วิถีชีวิตของคนงานก่อสร้างเราเนี่ย เขาเป็นอยู่กินยังไงเขาอยู่ยากไหมลำบากไหม เคยอยู่ที่ จากบ้านมาไกลนานแสนนานนะครับ ดูอันสิ่งเหล่านี้ก็คือว่า ผม อยากจะนำเสนอให้ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม อยากให้ทุกท่านได้เห็นมุมมองของ ชีวิตของคนเหล่านี้นะครับ ว่า เขาใช้ชีวิตกันยังไงนะครับ ก็ไม่ดราม่านะครับผม ไป ดูเวลาก็มันก็ ตอนนี้ก็ น่าจะ ใกล้จะเลิกงานแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ทุกท่านไปดูว่า หลังเลิกงานคนงานเขาไปทำอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe กิ้งกุ้งกิ้ง ก็ ไปดูกันเลย Let's go เอาละครับ มาถึงแล้วที่นัดหมาย ลำห้วย โอ้ยังไงบ้างบ้าง ได้ไหม ว่าจะมาท้ายนะได้ปลาเยอะไหมเนี่ย เมื่อวานได้เยอะเหรอ ได้กี่ตัวเนี่ย โอ้ กระเป๋า เพิ่งเลิกงานครับ โอ้ย นี่ลำห้วย หาใส่ม่วง โอ้ เฮ้ยมันจมเปล่าวะ นี่อุปกรณ์ที่ใช้ กระบะผสมปูนนี่ ยอด ไม่รั่วใช่ไหมน่ะกระบะน่ะ เฮ้ยเลิกงานแล้วถอดหมวกบ้างก็ได้ นี่ครับวิถี ชีวิต ความเป็นอยู่ เฮ้ยระวังระวังระวัง นั่นไงนั่นนั่นนั่น ผักตบนั่นน่ะ <laughs> แต่รอดทุยไปไหนล่ะเนี่ย ฮะ รอดทุยอยู่ฝั่งโน้นเหรอ อ๋อแล้วรอดทุยลงยังไงล่ะเนี่ย นี่ครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ของ เราชาวก่อสร้าง ชาวต่างด้าวเขา ไม่มีโอที หรือว่าวันไหนหยุดงานเขาก็จะมาหาปลา เป็นของ มีสายงานก่อสร้าง หาได้ครับไม่ใช่ที่ของใคร เขาให้หาได้นะครับแถวนี้ ลำห้วย ไปแล้ว อะไรนะพยายามมองเขาต่อเลย <laughs> เจ้าของมันไปไหนล่ะเจ้าของมองล่ะ มีไหม ถ้าวันไหนฝนตกนี่ปลาเยอะป่ะบอง โอ้เงียบเลยนะ วันนี้ฝนไม่ตก นะครับ ปลาก็ แทบจะไม่มี มีบ้างแต่ก็เล็กน้อย โอ้ ปลาตัวใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย รุดเลย
โอ้ตัวใหญ่
โอ้
<laughs>
ปลาอะไรปลาตะเพียนหรือเปล่าวะนี่วะ
ใช่
โอ้ ไหนบองดูดิดูดิ มีปลาอะไรบ้างเนี่ยโอ้เหมือนกันเลย ปลาสลิดก็มีนี่หว่า
ปลาสลิดเล็ก
วูดหมวกก็ไม่ถอด เราไปทำอะไรกินหรอบอง
ไปต้มไปย่างไปทอด
ไปต้มไปย่างไปทอด
อะไร
ส่งให้ เดี๋ยวส่งให้คนที่บ้านดู <laughs> ตู้เย็นก็ไม่มี เอาเราไปฝากใครไว้ล่ะทีนี้นะได้ปลาทุกวันเนี่ย ทำแล้วรีบตากแดดไว้ มันเก็บได้หลายวันไหมล่ะ ต้องรีบตากแดดใช่ไหม เออแล้วไม่ซื้อตู้เย็นล่ะ แพงเหรอ ไม่ซื้อต่อจากเขาล่ะตู้เย็น เออ ออกลุยกันซื้อเหรอ นี่ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ